ครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับปีมะเขือกันอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม สาวถ้ำนะครับผมของค่าย PG นะครับผมวันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะท่านผู้ชมนะว่าจะเปลี่ยนคอนเทนต์ของช่องไปแล้วแหละนะเล่นอะไรดีนะครับอาจจะเล่นตามสั่งจากท่านผู้ชมก็ได้นะท่านผู้ชมนะโอเควันนี้พี่มะเขือก็เอาทุนมาที่600นะครับผมก็เป็นทุนแบบ เล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชมนะครับผมนะโอเคยังไงก่อนจะมาเริ่มกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สำหรับพี่มะเขือกันด้วยนะครับผมนะก็มีช่องทางเกี่ยวกับ การกิจกรรมเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมมีกลุ่มไลน์ให้ด้วยนะทุกท่านนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะทิ้งคลิปทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้โปรไฟล์ใต้ คลิปนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมนะคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกท่านนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเนื่องด้วยว่าวันนี้เรามีทุนมาแค่600นะผู้ชมนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทกันที่5 บาทนี่แหละนะ จะหมุนแบบไปเรื่อยๆก่อนนะทุกท่านนะครับผมนะโอ้โหเทอร์โบเลยเหรอวะ ไวไปไวไปนะ ทุนโอ้ยเฮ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 ้ย มือไวใจเร็วจริงๆนะครับผม เร็วไปพี่เร็วไปนะครับผมนะโอ้โห scatter มา3แต่ไม่เข้าคุณผู้ชม วันนี้มันจะดูทรงมาดีหรือเปล่านะผู้ชมนะวันนี้นะครับผมนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นสาวถ้ำกันเลยนะครับผมนะ ก็จะมีตามกระแสบ้างเล็กๆน้อยๆนะทุกท่านนะครับเกมมาใหม่ก็อยากเล่นแต่ยังทำความเข้าใจไม่ได้นะครับ มีเป็นอะไรวายเป็น ไอ้หน้าแดง โอ้ยนะครับ ถ้าพี่หน้าแดงมาเต็มแผงก็คงจะดีไม่ใช่น้อยนะทุกท่าน แต่เขาไม่มานี่สิเลยปัญหาใหญ่ของเราเลยนะทุกท่านนะ ดูเซ แบบไหนแบบไหนเอามาตามมาตามมานะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีใจก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้โปรไฟล์นะครับผมก็ตามกันมา ได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมากมายนะครับผมก็ไปกดดูติดตามกันเอานะ อันไหนไงยังไงโอ้โหหลุนฟรีเกมมาไหมล่ะมาไม่จอดสิครับผมเลยป้ายไปแล้วหนึ่ง ตัวนี้เป็นไงว่ายังไงเรียบร้อยครับผมไม่ทันไม่มา ลุ้นเป็นโอ้โหยากลุ้นยากเลยแบบนี้นะผู้ชม โอ้โหดูดิหน้ามาอย่างสวยแต่มันไม่มีตัวเข้านะผู้ชมเค อ่ะ ดูสิ เคโคตรเยอะเลยแต่ไม่เข้าว่ะ มาไม่ได้แล้วผู้ชมมามัน โอ้ยยังไงดีวะ ไปสัก10 บาทดีกว่านะครับผมเพื่อจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนทรงตอนนี้มันรู้สึกว่าทรงมันไม่โอเคนะครับผมนะ ยังไงส่งมันจะโอเคไหมล่ะวันเนี้ย ส่งมันจะมาไหม ส่งมันจะได้หรือเปล่านะครับผมนะ bet 10 บาท bet 10 บาทกับสาวถ้ำอันนี้นะครับผมเหลือ300แล้วพี่300แล้วพ่อ200แล้ว200มาสักทีเถอะมาสักที อย่าให้ต้องได้รอนาน โอ้โห scatter เคยเห็นแบบนี้ไหม จอดทีพี่จอด ยังไงก็ได้ไอ้หน้าทองคำท่านผู้ชมนะมีวายมาครอบแถว3แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะมีนะ น่าจะหนักอยู่แหละแบบนี้นะ อะไรเป็นวายเป็นคิว เป็นคิวอะไรวะนั่นอ่ะโอ้โห10 บาท10 บาทไม่น่ารอดท่านผู้ชมนะเดี๋ยว เปลี่ยน bet ดีกว่าอีกสักรอบนะอีกแบบหมุนรอบนี้พอ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวปรับ bet ไปสัก7 บาทก่อนนะครับผมนะรู้สึกว่าเราจะ ไปได้ไม่ถึงฝั่งฝันนะผู้ชม scatter มันก็มาบ่อยนะทำไมมัน ไม่เข้าไม่ติดวะ โอ้โห แต่ตัวคูณไม่มีผู้ชม ลุ้นแบบนี้มี Y มาขอเป็น K โอ้โหอ้าวมาโอ้โห bet 10 บาทไม่เข้ามาเข้า bet 7 บาท เอามาก็แต่มันก็ยังดีที่มันมานะครับผมนะ เริ่มต้นที่คูณ2เรียบร้อยมามี K มาขอเป็น Q ได้ไหม Q โอ้โห ไม่มาผู้ชมมา ตัวคูณอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้คูณ6ไปไม่ได้ไปเป็นไปมาเป็นตัว J O ลิ้นพันกัน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ผมพอได้อยู่นะครับพอได้มันมียอดที่มันได้ไปต่อท่านผู้ชม มัน A ไอเขียวแถว2ว่าไงเป็น Y มาแทนได้อยู่ท่านผู้ชมไปต่อขอเป็น Q แถว3มีเป็น Y แถว2มาแบบนี้ Y แถว3ได้ Q ต่อได้10มา10กลายเป็น Y ครับผม มีอะไรมาจ่ายต่อ มีไอโอ้โหตัวสีฟ้ามาได้ผมได้มา280 บาทโอ้โหตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ22แล้วครับผมนะ เป็นไง โอ้โห เกือบภาคไม่ทันนะมาไวจัดนะครับผม ได้ไปที่เท่าไหร่รอบนี้นะครับ 1,157 บาทนะครับผมรอบหมุนยังเหลืออีก6รอบนะผู้ชมนะ น่าจะได้ลุ้นกันไปอีกยาวๆนะครับผมตัวคูณอยู่ที่ตัวคูณ22นะผู้ชมนะ โอกาสได้เสียเยอะมาก7คูณ20โอ้โห มันจะเท่าไหร่กันวะ ขอแบบได้ฟรีในฟรีต่ออีกได้ไหม โอ้โหมาอีก151ท่านผู้ชมเป็นเค แต่มันไม่ตรงกับรายการจ่ายนะครับผมก็ได้อยู่นะมันก็เลยจะเป็นรางวัลก้อนโตนะครับผมตอนนี้ คูณ26แล้วท่านผู้ชมนะ หมดแล้วเหรอรอบหมุนโอ้โหมันลุ้นเพลินว่ะ ดูสิว่ารอบนี้รับไปที่เท่าไหร่นะผู้ชม มา ถ้าแบบนี้นะผู้ชมนะ ขยับเบ็ดกันขึ้นไปเลยนะครับผมนะเป็นเบ็ดละ20นะครับ เอามาที่600โอ้โหโคตรโลภเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นไง อะไรเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหมมองกันทันไหม เป็นไง 4,400 นะครับผมตัวคูณไม่มีด้วยดันมาตัวจ่ายแพงครับผมเต็มแผงเต็มหน้ากระดาน นานๆทีปีหนจะได้เห็นนะผู้ชม เป็นไง โอ้โห โอ้โหแบบนี้ต้องขยับครับท่านผู้ชม ต้องขยับนะแบบนี้นะ เหมือนจะมาเหมือนจะมาแต่จะมาหรือเปล่านี่แหละท่านผู้ชมแบบเบ็ดละ50 บาทสัตว์กันไปยาวๆเลยครับผมแบบนี้ เหมือนจะมาหรือว่าวันนี้เป็นวันแจกท่านผู้ชมนะเป็นวันแจกหรือเปล่าแรมแจกหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหเป็นไง มีเป็นวายมาคูณ6ท่านผู้ชมมาได้ต่ออีก240 บาทเป็นโอ้โห มาอีก 1,570 A แถว1เรียบร้อยท่านผู้ชมอีก 4,800ไปกันต่อยาวๆนี่แตกนอกนะเนี่ยแบบนี้มี Y แถว2ขอเป็น K แถว3มาอีกได้มาอีก 2,200 โอ้โหใครจะไปเชื่อวะเนี่ย ว่าเอามา600จริงเหรอวะเนี่ย ว่าทุนมา600จริงเหรอ บ้าหรือเปล่า โอ้โห แตกหนักกว่าฟรีเกมอีกนะเนี่ย ฮะ โอ้โหครับเป็นไง มาอย่างนี้เราต้องสนองกิเลสกันหน่อยนะผู้ชมนะครับผมนะขออนุญาตจากใจขออนุญาตจากใจท่านผู้ชมนะ โอ้โหยังไงล่ะกู ทุนมา600ฟาดไป 16,000ท่านผู้ชม เปิดเทอร์โบให้ด้วย ไง ถ้ามันไม่เข้ามันไม่มาก็เปลี่ยน bet สู้ท่านผู้ชมนี่เป็นไง เอาอีกแล้วมาต่อมาว่าเฮ้ย bet ละ100เฮ้ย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 เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อย เอาดิ ไม่สนใจแล้วนะแบบนี้ ไปลูกมา เรียบร้อยครับผมกลายเป็น Y ขอเป็น Q แถวหนึ่ง โอ้โหทำไมพอเราขึ้น bet สูงสูง bet ละ100นะเป็น10ได้เป็นตัว J ไปซะงั้น มา คอมโบต่อไปลูกมาอย่างได้ต่อผู้ชมนะเป็น10ยากมากเลย โอ้โหมันจะมา K เป็น Q อีกแล้วยากว่ะ โอ้โห อีนะ โอ้โห ไม่เข้าด้วย โลภโลภอาการโลภ10 10แถวหนึ่งผู้ชม มาโอ้โห เฮ้ยวันนี้มาดีว่ะวันนี้มาดีมาดีผู้ชมมาดีแบบนี้ ส่งมาดีแบบนี้ต้องไม่พลาดแล้วล่ะท่านผู้ชมนะ ไอ้เขียวเป็น A เป็น Y มา J เต็มแผงเต็มหน้ากระดานแบบนี้ได้มา300ท่านผู้ชม โอ้โหไม่เข้าฟรีเกมเป็นละ100หน่อยวะ J มาอีกแล้ว สลับกันไปหมดเลยนะผมนะลายดูแบบงงๆบางครั้งก็อ่านลายไม่ทันนะครับผม10แถว2ก็ไม่เข้าอีกนะ น้ำหมดยังไม่กล้าลุกไปเติมผู้ชมลุ้น เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงแล้ว ไหน พูดให้หมอฟังสิอาการมันเป็นยังไงตอนเนี้ยมีวายมาได้10ผมได้10กับไอตัวหน้าแดงมีวายมาต่ออีก แหมนะ ทำไมมัน เปลี่ยน bet เปลี่ยน bet ท่านผู้ชมนะรู้สึกว่า bet ราคานี้มันจะไม่คู่ควรกับเราเท่าไหร่นะผมปรับลงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มัน bet ละ50มันเข้าว่ะ อ่ะไปปรับให้เขาหน่อย มาส่งแบบนี้ ไปลูกไปต่อดิ นั่นแหละเขียวแถว2มาลูกเป็นเคมายังได้อยู่ผู้ชม ยังโอ้โหมันน่าจะเป็นวายมานะ แล้วมันจะเป็นลุ้นอะไรได้วันนี้นะผู้ชม โอ้โหลุ้นยากว่ะ พอขึ้นเบ็ดราคาสูงสูงลุ้นโคตรยากนะผู้ชมนะ เอามาแบบนี้กลายเป็นตัวอะไรกลายเป็นตัวอะไรเป็นเจหมดสิทธิ์เอามาว่าได้เฉย มาเป็นไว้ต่อแบบนี้ผู้ชมมาได้อีก1,632 บาท โอ้โห มาดีมาดีมาดี มาดีลูกมาดีๆลูกมาดีๆมาดีๆขอดีๆขอสวยๆสวยๆเลยได้ไหมขอสวยๆเลยอ่ะ เอ้ยมาลูก เจมาได้ตัวเจมาผู้ชมนะ โอ้โหยากฟรีเกมก็ไม่เข้าซะด้วยสิ โอ้โห ถ้ามันมามีตัวคูณนะเมื่อกี้นะ นะ วายมาอย่างเยอะแต่ไม่มีตัวจ่ายแถวหนึ่งนะผู้ชม เป็นไงเป็นไอไปต่อลูกไปต่อ10แถว3ไม่เข้าได้เป็นตัว A มา ราคานี้ก็ไม่ใช่คุณผู้ชมนะ ยังไงดีวะ อะ เมื่อกี้แตก50ใช่ไหม แตก50เอาลองดู50ท่านผู้ชม อีกสักรอบอีกสักรอบเบ็ดละ50นี่ เอ๋ยไปต่อ นะ ยังไงจะมาไหมล่ะวันเนี้ย เคมา ขูดเอามาไหลวะ เอามาต่อผู้ชม เรียบร้อยว่ะ เฮ้ยเบ็ด50แตกว่ะ bet 50แตกท่านผู้ชม น่าจะอยู่ bet นี้นะครับผมนะ โอ้โหปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยจอยดู bet 50ลองไปโดนไปตำกันได้นะผู้ชมนะ bet 50 บาทนะครับผมนะโอ้โหกำไรมหาศาลนะผู้ชมวันนี้ โอ้โหไปน่าจะหยุดพอแล้วท่านผู้ชมนะดูดิกำไรเกือบ 20,000 นะ แนะนำว่าอย่าไปต่อนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้นะครับเราต้องพักนะท่านผู้ชมนะต้องมีสตินะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมยังไงก็ต้อง จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอได้แก้กระใสนะครับผมนะอย่าเอาเป็นชีวิตจิตใจนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะเตือนสติกันทุกท่านด้วยนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโอเคครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ